นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
สวัสดีครับมื้อนี้ กลับมาพบพ้อกับผมแล้วก็คุณตาอีกเทื่อหนึงนะครับกับช่องอีสานบ้านโท่งนะครับเด้อ อ่ามื้อนี้ผมสิพากลับมาเบิ่งสวนมันนะครับของคุณตานะครับ หลังจากอ่าที่ตอนเดือนกุมภาพันธ์ครับวันที่สิบสามกุมภานะครับคลิปนู่นที่ผมลงไปนะครับผมได้มาถ่ายทำอยู่ตรงนี้ผมสิพาไปเบิ่งกันเลยนะครับเด้อนี่อยู่ข้างหลังนี่ครับอ่าน่าน่าสิมีคน คนที่เบิ่งคลิปที่แล้วอ่ะน่าจะจำได้นะครับอันนี้ก็คือ ตอนนั้นมันจะเป็นโล่งๆนะครับตอนนั้นจะเป็นโล่งๆแล้วก็ช่วงทางตรงนี้ก็ที่เป็นช่วงทางที่เดินเข้าไปนะครับเนาะเนี่ยตอนนั้นคิดว่าน่าสิคันคันคนที่เบิ่งคลิปแรกน่าสิจำได้นะครับคันคันจำบ่ได้คันอยากเบิ่งกลับไปย้อนเบิ่งคลิปคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็มาเบิ่งใส่กันกับ อ่าคลิปนี้นะครับว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนไปส่ำใดอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมนี่นะครับเด้อ ก็คือ สวนนะครับอ่าสวนมันต้นแบบนะครับผมเรียกว่าสวนมันต้นแบบแล้วกันนะครับเพราะว่าอ่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลยครับเนี่ย ที่สามารถนำไป ประยุกต์ใส่นำไปใส่กับสวนของเจ้าของได้นะครับแล้วมันได้ผลดีได้ผลผลิตดีมากๆเลยนะครับอ่ากับคุณคุณตาของเพิ่นผู้เนี่ยครับ ผู้เพิ่นเป็น อ่าเจ้าของนะครับเจ้าของริเริ่มเลยเป็นเจ้าของสวนนะครับเด้อ เนี่ยครับผมคุณตาผู้เป็นเจ้าของสวนนะครับ นะเนี่ยครับอันนี้ก็คือผ่านไปสองเดือนกว่าๆเนาะพอเนาะ
สองเดือนกับหกมื้อ
อืมได้ผลผลิตเป็นอย่างไรครับ เป็นที่น่าพอใจคักเล่นวะ
ค่ะ
สองเดือนเกือบท่วมหัวแม่นวะ
แม่
เบิ่งแหน่อันนี้แค่สองเดือนนะครับเด้อ มันแค่สองเดือนเกือบท่วมหัวนะครับเกินความคาดหมายแฮงครับ โอ้คิดว่าสิใหญ่ปานนี้นะครับเดี๋ยวผมให้เห็นมุมกว้างๆแน่นะครับเนาะนี่ครับ นี่นะครับเด้อเพราะผมสิอยากนำเสนอเพราะว่า อยากให้ให้นำเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อ่าถ้าคิดว่ามันเป็นธุรกิจเป็นรายได้หลักนะครับเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวครับให้กับให้กับตัวเองนะครับผมก็อยากให้เอาแนวแนวทางตัวนี้นะครับแนวทางนี้ไปไม่ไปประดับไปประยุกต์ใส่บนไปประดับเอาไปประยุกต์ใส่นะครับใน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 ส่วนของเจ้าของในการทำเกษตรกรรมของเจ้าของนะครับปัจจุบันนี้นะครับ เฮาสิหวังเพิ่งธรรมชาติบ่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์เฮาก็ต้องซอยเหลือเจ้าของเองนะครับก็ต้องมีแนวทางในการ ปรับใส่นะครับประยุกต์ใส่ครับให้กับเจ้าของเอง เดี๋ยวผมสิพาขุดเบิ่งหัวเด้อครับเด้อมันปลูกประมาณสองเดือน กว่าๆเนี่ย อ่ะได้ผลดีซ้ำใดนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวคุยกับคุณตาอีกทีนึงครับไปโอ้ยสุดยอดอีหลีครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอาบัดนี้หัวมัน สองเดือนกว่าๆแม่นบ่วะ
แม่น
ขนาดหัวมันนี่ก็เบิ่งนะครับเนี่ยอันนี้แค่ตัวอย่างนะครับแค่ตัวอย่างต้นเดียวซื้อลองคิดเบิ่ง อันนี้ก็ติด โอ้ยจักโลเหรอเพิ่งพอนี่
มัน แต่ว่านาน ผมถอนนี่ผมเคยเอาไปสั่งเบิ่งแล้ว ถอนไป
โอ้อ่อนซ้อนดีกว่าไอ้
ต้นละสิบสองโล
อื้อเบิ่งนี่
เฉลี่ย
ครับ เบิ่งกอเดียวเด้นี่กอเดียวกอเดียวระบันหัวไหม
ต้นน้อยต้นใหญ่ผมบ่ต่ำกว่าสิบสองโลแต่ละต้น
โอ้ สิบสองโล สิที่ขายกันล่าสุดมันหันมันเท่าไหร่ก็สี่บาท
สี่บาทสามเอ้ยสามบาทสี่สิบ
สี่ สามบาทสี่สิบแต่ว่าอันบ้านพุ่นเขาขายสามบาทเก้าสิบเด้
แมนแมนทั้งคนคน
เออสามบาทเก้าสิบสามบาทเก้าสิบคูณสิบสองพี่น้องเอ้ยต้นเดียวได้ต่อต้นเนาะ ต่อต้นเอ่อสามบาทเก้าสิบคูณสิบสองลองคูณเบิ่งว่าได้เท่าไหร่ต่อต้นนะครับโอ้ นี่อ่อนซ้อนหัวมันเด้ ลองเด้อครับเด้อ โอ้ยเบิ่งนี่
เนี่ยมันสองเดือนกว่า
นี่ นี่ครับ <laughs> สองเดือนกว่าสองเดือนกว่าเบิ่งพี่น้อง สิดิ โอ้เก็บผลผลิตแล้วไหม มึงนี่ โอ้ยนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้อันนี้ยังบ่ได้โตเต็มที่เด้นี่
สมมัน บ่บ่ครับ
บ่ได้โตเต็มที่เด้นี่
หมู่หมู่นี่ก็สิเป็นหัวอยู่ไปอยู่นี่หมู่นี่หมู่นี่เป็นหัวไปได้เนี่ย
บู๊ย นี่นี่นะโอ้นี่มันบ่อันนี้อันนี้ก็สิเป็นหัว
นั่นแม่น เออหมู่นี่
โอ้
นี่ผมอันนี่เบิ่งซื่อๆได้นี่หัวมันขาดก็มีนี่
เออ โอ้ย
เดี๋ยวสิฮอดยามนี่ของหมู่เขาบ่ทันซ้ำนี่เด้นี่
ครับนี่นี่นี่
เออก็แล้วเลยอันนี้ของผมนี่ม้วน
โอ้ย
ว่าบ่ทันน้ำหัวมันก็ซ้ำนี่แล้ว
ครับ โอ้ยเบิ่ง อ่อนซ้อนดีเนาะนี่โอ้ยผมเนี่ย โอ้อ่อนซ้อนเงินหลาย หัวมันใหญ่
ร่างกายซ้ำนี่คัน คันแม่นนั่นปกติแล้วสิบ่เฮ็ดให้มันได้หลายปานนี้ดอกคันผมบ่มาตัดสินใจมาเฮ็ดแนว
อืม อืม ครับ โอ้อย่างดีเลยนี่ครับเอา นะครับเอาไปเป็นต้นแบบเอาไปเป็นตัวอย่างเด้อครับเด้อ
นี่เราเบิ่งที่ละเบิ่ง ต้นมันเนี่ยผมนี่สิบ่หลุด
ครับ
ปีนี้คิดว่าสิบ่หลุด สิบสี่สิบห้าโลเลย
อืมต่อต่อต้น
ต่อต้น ครับแม่น
โอ้โห สุดยอดเลยครับมึงไง มึงใกล้ๆพี่น้อง
มีหัวเมิดนั่นนั่น
เบิ่ง
ของงูเขาว่ากำลังสิเป็นห่างล่ะ
อืม นี่ครับเบิ่ง นี่ระบบน้ำนี่เห็นบ่ครับดินนี่ ดินนี่ซุ่มซุ่มอยู่ตลอดเด้อครับเด้อนี่ ดินนี่ชุ่มฉ่ำ
นี่
นี่ มึง ตากำลังสิโซ่อีกจักหัวหนึ่ง ว่า ความสุดยอดความอลังการความเอ่อประสบความสำเร็จนี่มันเป็นยังไงครับเบิ่งครับ แล้วก็ ผมว่าบ่เมื่อยส่ำคนอื่นเนาะบ่เนาะแม่นบ่
บ่บ่คันมันนั่นเมียกันมานี่ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกร่างกายผมก็ซ้ำเนี่ย
เออ ลองคิดเบิ่งเอา ตาอายุเท่าใดก็ฮะตอนนี้อายุเท่าใดก็
โอ้ยมัน หกสิบเท่าไหร่หรอกหกสิบกว่านี่ล่ะมันขี้โรคตายมันจะหรอ
หกสิบกว่าปลูกมัน ขนาดนี้จักว่าจักไรนี่เนาะ โอ้เฮ็ดสองคนเลยครับกับอันกับยายนะครับ
กับยาย วันเสาร์อาทิตย์ก็จ้างเล็กหน่อยโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ให้มันผู้ละยี่สิบบาท
เออ เออ
เดินสายน้ำ
<laughs>
พากัน สนุกกัน
อืม
ขอกันมาเฮ็ดน้ำ
เบิ่งเด้อครับเด้อก็คือ
นี่ นี่มาเบิ่งดิ
คุณตากับคุณยายสองคนนะครับเพิ่นเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ด สวนจักไร่คือบ่ฮะจักไร่
แปดไร่กว่า
แปดไร่กว่านะครับอายุหกสิบกว่านะครับกับมันแปดไร่กว่านะครับลองคิดเบิ่งคันบ่ได้ระบบเนี่ยนะครับระบบน้ำหมู่เนี่ย
นี่มาเบิ่งดิ
ระบบน้ำระบบอ่าระบบปุ๋ยมาซอยนี่
หัวมันผมนี่
อุ้ยมึงเนี่ย <laughs> ตาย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 เออเนี่ย สองเดือนกว่า
แม่น
เต็มเต็มที่มันจักเดือนพอ
มันผมนี่ ปีหนึ่งผมเด้ผมยังถอน
โอ้ปีหนึ่งจังถอน
ขวบปีเกี่ยวเขาแล้วผมก็
จังถอน
ย่ำคนว่างๆผมก็จังจิ
อืม
ขนไอ้
อุ้
ถอน
ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วอุ้ยตายเนี่ย เบิ่งครับเบิ่ง
ผู้ใดก็มาซ่อนเถอะหัวมันมันย่ำถอน้
โอ ยก็เป็นตะวันซ้อนพุ่นดอกเบิ่งเนี่ยโอ
ฮอดฮ้อดนาเกี่ยวเขาแล้วไอ้เกี่ยวเขาแล้วเด้ผมจึงสิถอน
ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเบิ่ง
แล้วผมสิพามาเบิ่งตอนถอนอีกเที่ยหนึ่ง
ปาดอันนี้
บ่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเพื่อนี่เด้
ครับ
บ่ทันได้ใส่สอบหนึงแล้วเดี๋ยวแล้วก็
โอ
ปุ๋ยนี่ไป้น้ำสายน้ำหยดสิบ่เปียง
ครับ บ่เปียง
คือว่าให้นี่เจ็ดแปดไร่นี่ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเดี๋ยวนี้สอบหนึ่ง
โอ้ย อ่อนซ้อนดิเบิ่งดิ เอ้ย เบิ่งพี่น้องโอ้ยผมอ่อนซ้อน มึงเนี่ย
นี่หัวมัน
โอ้ยมันสองเดือน
คนฟังเดียวนี่
ปาดปวดหัว เฮ็ดจังใดเอาบัดนี้ โอ้ก็มีแต่เหลือกับเหลือเลยเนาะนี่เนาะเบิ่งนี่ เบิ่งครับ
บานี้สายน้ำหยดนี่ผมบ่ได้ซื้อทุกปีเด้อครับนี่สี่ปีผมบ่ทันได้เปลี่ยนเอง
อืม ครับ
สายน้ำท่อนี่ก็บ่ได้คือบ่ได้ซื้อไปเลยแหล้วบัดเดี๋ยวนี้
อืม
ไอ้สายน้ำนี่สี่ปีห้าปี
ครับ
เต็มที่ ผมจึงได้เปลี่ยนเที่ยหนึง จังซี่แหละ
ครับ
สารเคมีเนี่ยบ่มีให้ผมนี่คันว่าท่านนั่งเกียกจังซี่เราบ่ได้ดอกมันนี่นั่งคุยกันจังซี่บ่ได้
อืม อืมมันคันมันแม่นครับมันเป็นผื่นเป็นหยัง
คันนะผมตัว ตัวอย่าง ของผมนี่นั่งเกียกได้ลูกหลานผมมากับพาเล่นจังซี่
เออ
ผมลกหญ้าผมก็ถอนแม่งสิล่ะนั่งตอดไป
เออ
ลกไป
อันหญ้าเป็นแปะ
ชาวบ้านเพิ่นมาเอาหญ้าเองบ่ยาก
อืม เป็นเป็นหยังมันคือมาเอานำเฮาบ่
เออทั้งอื่นมันบ่มีเด้อครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มไถนาหุดกันแล้ว
เออ อืม
ให้ทงหน้าเดี๋ยวนี้เขาไถนากันแล้วบ่หญ้ามันบ่เกิด
อืม ครับ
หางัวไอ้สิเกียน
อ๋อเขาก็เลยได้มาเอาอยู่นี่
มาอยู่นี่
ครับมันก็รวมอยู่นี่เบิด
บ้านนี้ของเขานี่ ฮอดยามพุ่นมันแม่นอยู่ครับมันพอหาได้อยู่ดอกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดไปหญ้ามันหลายแต่ว่าของผมนี่
อื ม ครับ โอ้ยสุดยอด สุด
เกิดมานี่คือเขาขออย่างเดียว
นี่ครับ ผมเงินแต่หัวมันนี่นะครับโอ้ยสองเดือนกว่าพี่น้องเอ้ย เอาบาดนี้เดี๋ยวฮอดหน้าเอ่อหน้าเก็บเกี่ยวเนาะหน้าถอนมันอีหลีนี่เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งแบบที่มันโตเต็มที่แล้วก็พร้อมที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนี่
ครับแม่น
ว่ามัน ว่ามันสิได้ผลผลิตดีส่ำใดขนาดว่าอันสองเดือนก็ส่ำนี้แล้วไป ปีหนึ่งมันสิส่ำใดเนาะพ่อเนาะ
ของผมนี่ก็ต้องคุบขวบ
ครับ
จังสิถอน
ครบขวบก็คือปี
คือว่ามันอันของผมมัน
แต่
มันอันตั้งเวลาได้เสียวมือได้ก็ได้
ครับ อืม
คันมันหนาแรงนี่คันมันดินแข็งนี่ ผมก็จะปล่อยน้ำไว้ก่อนนี่นี่ให้มันเป็นอย่างนี้
ครับครับ
แล้วก็ถอนขึ้นเลย
ครับ
บ่มีคำว่าแข็งให้ผม
อืมโอ้บ่บ่แข็งอีหลีแหละบ่เบิ่งไง
นี่เอาน้ำใส่หน่อยเดียวก็อันนี้แล้ว
นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่เด้อเดี๋ยวผมผมอ่าดินบ่ได้แข็งเด้อครับเด้อ
บ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ
มันมันบ่คือหน้าฝนเนี่ยมันสิบ่แน่นเด้ครับ
นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่แบบก็คือมันสามารถขวดได้เลย เอามือขวดได้เลยคันบางหม่องนี่เอาบักเสียมเอาบักจก
คัน
ขุดปันปัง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 นี่บ่ขึ้นเด้
หน้าฝน คันน้ำฝนเนี่ยมันสิแน่นเด้
เห็นบ่ ครับ
มันสิแน่น
เออเออ
อันนี้มันหัวมันสิไปได้ดีครับไอ้
โอ้ อันนี้ดินมันอ่อน
ดินมันอันไปได้
ดิน ดินมันอ่อนดินมันร่วนแล้วมันก็สิคอยช้อนไชให้มันไปได้เห็นบ่พ่อโอ้
แม่น ของผมนี่หน้าถอนนี่อย่าคิดว่ามันสิดินแข็งคือหมู่
ครับ นี่เด้อครับครับ
ผมเปิดน้ำไปบ่พอเครื่องมือบ้านนี้ดึงเอาเลย
อืม อืม
หน้าแล้งก็ได้ของหมู่เขานี่เอาแนวงัดนี่จนหัวสักขาด หัว
เออเออครับ
ดวนไปก็มี
แม่นแม่นเห็นได้ยินได้ยินว่าหลายคนอยู่ด้อก
โอ ยพุ่นว่าแล่นตกพุ่นมันขาดจนมันขาดไป
<laughs>
โอ้ย
โอ
ตายว่าเถอะเนาะ
้คักเนาะ
ของผมนี่สิเปิดน้ำไปบ่เกินสี่ชั่วโมง
นี่นะครับ เออ ดินนี่อ่อน
แล้วก็จังซี่แหละ
ถ้าว่ามันว่ามันสิล้างดินออกพุ่นละเด้ล้างนี่ก็ยกขึ้นได้เลยบาดนี้
แม่น บ่มันมันมันสิถอดง่ายง่ายอีหลีเด้
ปู๊ ครับ นั่นแหละครับถอน
ผู้ใดก็ขอมาถอดน้ำล่ะให้มันผม
อืม โอ้ย
แต่ว่าท่านผมผมเฮ็ดบ่ได้ปานนี้ดอก
อืม ครับ
กับตากับยายสองคน
อืมอ่อนซ้อนเนาะเป็นตาอ่อนซ้อนนะครับนี่ก็คือ แนวความคิดที่ดีๆนะครับเด้อที่ผมนำเสนอเป็นเป็นตัวอย่างเป็นอ่าไร่มันต้นแบบนะครับ เป็นไร่มันต้นแบบนะครับ เอาไปอ่าเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปเอ่อศึกษาเบิ่งนะครับ แล้วก็ลองคิดคำนวณเบิ่งว่ามันคุ้มหรือบ่คุ้มนะครับสำหรับการลงทุนเทื่อหนึ่งแม่นบ่ครับพ่อ
คุยกันแม่นแม่นครับมันคุ้ม
เออ ลองลองไปคุยกันเบิ่งลองไปคิดไปคำนวณเบิ่งนะครับ ว่ามันคุ้มหรือบ่คุ้ม
ผม ผมอยากให้บ่อยากให้เสียเวลาแต่ละคนเนี่ยผมว่ามันมันคุ้มเพราะจะว่ารอปีนั้น
ครับ ครับ
รอปีหน้าก่อนรอปีฮื้อก่อนเฮ็ด
อืม
เฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่คือกัน
ครับ
สิรอปีนั้นปีนี้มันเสียเวลาครับ ผมตว่าตัดสินใจนี่เฮ็ดเลยครับ
อืม ครับ
มันสิบ่เสียเวลา
อืม เอาแนะนำการลงทุนเนี่ยบ่มันมันมันใส่ทุนหลายบ่เริ่มแรกเลยใส่ทุนหลายบ่
เริ่มแรกนี่ กระไถปกตินี่ล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าอันท่อนี่เส้นละร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ไอ้สี่เมตร
อืม หรือว่าผู้ใดมีหม่องซื้อที่มันถูกกว่านั้นก็ก็สิได้ลดต้นทุนลงไปอีก
เออไม่ สมัยซุมื้อนี่ถูกเด้
เออ
ไอ้เขาเจ้าได้ยินเขาเจ้าว่าสั่งไปในหยังในซื้อในโทรศัพท์แล้วใส่ติ
ครับครับมันถูก
บัดนี้
เออ
ผมแบบซื้อมาก่อนทีละสี่เส้นห้าเส้น
ครับ
มีเงินจังซี่ก็ซื้อมาห้าเส้นหกเส้นทีละเก้าเส้นสิบเส้นกันเงินหลาย
เออเออ การบันลงทุนเที่ยแรกเลยนี่มันใช้เงินประมาณเท่าใดครับพ่อ
ตกไร่ละประมาณสี่พัน
คือรวมอุปกรณ์ทั้งเบิดเลย
ครับ แม่นถึงสายน้ำถึงอันนี้
เอ่อเทปเทปน้ำหยด แล้วก็ถึงพวกเอ่อท่อ
เออ แม่น
แล้วก็พวกวาล์วพวกหยังต่างๆแม่นบ่ครับ
แม่น แม่น
อืม อันนี้บ่ทันได้รวมพวกเอ่อต่อไฟเข้ามา
บ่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 
บ่ทันรวมดึงไฟเข้ามาคือคือเริ่มแรกมันต้องมีต้องมีดึงไฟเข้ามานะครับ
บ่ได้ บ่ทันได้รวม
เพราะว่า
แม่น
ต้องเอามาใส่ปั๊มนะเอามาเอามาใส่กับปั๊มเพื่อเพื่อปั๊มน้ำขึ้นมาใส่ถังใส่ถังแล้วก็เพื่อที่กระจายมานำเทปน้ำหยดแต่ละสายแต่ละสายนะครับเด้อ
อ่า ไอ้ ใช้น้ำนี่เราก็
อืม
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างแล้วครับมันบ่ปลูกมันอย่างเดียวเราก็จะใช้
ครับ ครับ
ทุกอันทุกอย่างคันมีน้ำแล้วมันก็สะดวก
ถามซื่อๆว่าว่ามันคุ้มบ่ครับพ่อคุ้มบ่
คุ้มครับ คุ้ม
คุ้มส่ำใดคุ้มน้อยหลายส่ำใด
คุ้ม
คุ้มแบบ
ผมว่ามันต่อไปนี่ซ้ำได้ฟรีๆนั่นล่ะเพราะว่าพอเจ็บแล้วเราปลดทั้งนั้นทั้งนั้นแล้วเราก็สิ
อืม อืม ครับ
ม้วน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 เก็บมัดไว้มัดไว้
อืม ปลดทางนี้ไปใส่ทางนั้นปลดทางนั้นไปใส่ทางนี้
เออดึงข้างเดียวดึงทีละข้างไป
ครับ ครับ อื
บ้านมันมันมันก็บ่เป็นหยัง
ม นำบ้านเราการทำเกษตรกรรมน่ะ มันก็ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับแม่นบ่พ่อมันถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เป็นเส้นเลือดสำหรับหล่อเลี้ยงร่างกายเลยล่ะนะครับคันเราบ่มีเกษตรกรรม
แม่น โอ้ อืม อาศัยแนวเดียวนี่แหละครับ
ครับ คันเราบ่เฮ็ดอาอาชีพเกษตรกรรมบ้านเราก็จักสิเฮ็ดหยังบ่มีโรงงานอุตสาหกรรมบ่มีอ่าบ่มีบริษัทห้างร้านใหญ่ๆที่สิมาเปิดเพื่อที่จะรองรับอ่าบุคคลภายในหมู่บ้านของเรานี่เข้าไปทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่าสิ่งที่สำคัญกับพวกเราก็คือเอ่อเกษตรกรรม
นี่นี่นี่ มันนี่จะข้าเนี่ย
เอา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 ตาเลยอยากโชว์อีกเบ้อ
นี่ นี่
มึงนะครับโอ้
อืม
ยมันสองเดือนกูกลัวโอ้ยพี่น้องเอ้ยผมอยากเอาตีนไก่หน้าผากเนี่ยขอโทษนะครับบอกว่าสุภาพ
<laughs>
โอ้ผมเงือดไหลมันอยู่
นี่ มึงที่ครับ
บู๊ย
ผมผมนอนสบายใจเลยได้สุมื้อ
โอ้
สิรอ
เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งครับ
แม่นเมื่อเด่นเกี่ยวมา
บู๊
ดึงเอาหญ้ามาเกี่ยวหญ้าเนี่ยผู้ใดก็เว้าแต่เลี้ยงมันบ่มน่ะ
เบิ่ง เออ
อ่อนซ้อนหัวมัน
โอ้
เฮ็ดแต่แตกเตะ
ย ก็ฝากไว้นะครับ ไปพิจารณาเบิ่งว่าสิตัดสินใจจั่งใดดีนะครับสิตัดสินใจว่าสิเฮ็ดแบบนี้หรือว่าสิเฮ็ดแบบดั้งเดิมอ่าอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเด้อแต่ว่าผมมีหน้าที่แนะนำเสนอนะสิ่งที่ดีๆก็เอาไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้กับสวนของเจ้าของเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดีกว่าครับคลิปหน้าว่ากันใหม่แล้วก็อ่าซอยอ่ากดไลค์กดแชร์ซอยติดตามกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ